ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็มาย้อมผมนะครับเด้อ ยังรอ
ยัง
นี่เขาใส่น้ำยาสระผมสาบ่แม่
อืม
ก็ล้างออกซื่อๆติ
ล้างออกซื่อ
สงกรานต์ปีนี้ว่าสิย้อมสีชมพูจังนี้โอ้ยเลยบ่ได้เล่นสงกรานต์เลย
อ้ายก็ยอมเล่นกับลูกอ้ายแต่แหมสองคน สี่เจ็ดร้อยพ่อกับลูก
เราก็บ่ได้กินเขางด จัดงานนั่งล้อมวงก็บ่ได้
บ้านอ้าวแฮ่ง บ่ขายเลย ดีโพดปะนะ ป้าว่า
เอาพอแห้งแล้ว
ขนาดเขาบ่ขายดอกก็ยังไปลักซื้อมากินอยู่เดะ
บ่ได้ลักกันละขี่ไปจอดก็เอาเลย เพิ่นว่าคันผู้ใดมีในร้านก็ขายได้คันบ่มีในร้านก็คือบ่ให้ไปรับมาขาย อันนี้มันเต็มร้านอาญาเนาะ เพิ่นก็ว่ามีในร้านคือขายได้เนาะ
ดูผมมึงคือเป็นสิ
ผมก็เป็นจั่งซี้ล่ะแม่เจ้าสิเห็นเป็นจั่งใด
กูสิเฮ็ดขึ้นให้เด้อ
จิกที่จอกหลอกก็มีนี่แม่
เอ้า เรือนอีน้องมันเมลอนนั่นมีคนสีข้าวสองคนพู้นบ่ เห็นรถหาข้าวสองคันพู้นแล่นสวนกัน
บ่ มันสีลงสีพุ่นเด้อยู่นี่
ป๊าดสีลงสีพู้นบ่
เออซอยเฮา
อย่าไปเลยเจ้าของลงสีสีเขาก็หำมานำ
นี่ใส่หน่อยๆนึงเด้อโด
ก็คือบ่ใส่หลายมันดำเจ๊เหลนหัวอะไรแม่ หัวคนนี่มันหัวควาย
ว่ามันหัวหมา แต่ว่ามันหยังหางงอเลยแงงลง
ผมผมเนี่ย หางเดียวมันก็ตาย
เดี๋ยวนี้ไว้จะเฮ็ดให้ของ
คือบ่เฮ็ดได้มือมันสิบ่ดำเว้ย
ดำ
บ่ดำมันดำยากผมโดนน่ะ
เฮ็ดหมดจังได๋บักนี้มันบ่แม่นน้อย เอามันคือเป็นน้ำจองร่องจั่งซี้บ่
จักมันสิดำบ่ตอนนี้ พวกเจ้าเฮ็ดเหรียญหัวอะไรก็ ให้มันสาแหลกแตกขาดไปเลยอื้อหือ
นี่มันแปดตัวมันอยากงานได้
อื้ออื้อ ม่วนเสยเลยนี่ อย่าตบด้วยแหม เช็ดหน้าผากข้อยแหน่
ใช้หันหลังมาดิ หันหลังออกจากงานมา
บักงอนบักหยังเจ้าเฮ็ดบ่แม่